สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับมาจาก EP นี้ครับมาพบกับพระปิดตาจัมโบ้รุ่นหนึ่งนะครับนะย้ำว่ารุ่นหนึ่งนะครับพี่ชายนะฮะพี่น้องที่สนใจเข้ามานะครับตอนนี้นะกลับมาเป็นกระแสยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับนะปิดตาจัมโบ้รุ่นหนึ่งพี่นะครับนี่ฮะ รุ่นหนึ่งนะครับพี่นะอนาคตนี่ไกลแน่นอนนะครับนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนครับที่จะสร้างเป็นรุ่นแรกหรือรุ่นหนึ่งนะครับจะ กระแสจะดีมากนะครับกระแสดีมากตอนนี้มีกระแสมาเรื่อยพี่นะฮะกระแสดีมาเรื่อยครับตอนนี้ผมก็มีเยอะ มีมาแบ่งปันพี่น้องเหมือนเดิมครับนะก็ตามเก็บรายการจีวรแล้วมาเปิดแบ่งปันพี่น้องครับ100 200กำไรบ้างนะฮะบอกเลยว่ารายการจีวรนี้มีมาให้2องค์นะพี่นะได้มา2องค์นะครับนะขอให้ทันนะพี่นะเอาให้ทันนะครับรายการจีวรนี้เป็นรายการเซอร์ไพรส์นะครับเป็นรายการเซอร์ไพรส์ครับติดจีวรหลวงปู่โต๊ะด้วยนะครับนะฮะเพราะปู่โต๊ะเป็นต้นฉบับพระปิดตาด้วยเป็นองค์ครูนะพี่นะครับมีติดจีวรหลวงปู่ด้วยนะครับนะ ผมบอกเลยว่าสุดแน่นอนครับสำหรับรุ่นนี้นะครับนะปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะครับถ้าหากพี่ไม่สนใจรายการไหนสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยครับนะราคาหลักร้อยพี่นะฮะของแท้พี่การันตีแท้จากวัดนะครับนะผมการันตีแท้ให้เลยตลอดชีพพี่นะฮะมีทั้งเก็บเงินมาทานแล้วก็จัดส่งฟรีพี่นะครับจัดส่งฟรีทุกรายการนะครับนะถ้าพี่น้องสนใจกันไหนตามลำดับรายการไว้พี่ทักมาได้ที่ ID Line และเบอร์โทรที่ขึ้นไว้พี่นะเป็นหมายเลขเดียวกันเลยครับนะฮะเดี๋ยวเรามารายการหนึ่งเลยครับพี่ชายฮะมาชมรายการที่หนึ่งเลยครับ รายการที่หนึ่งวันนี้ครับมาเป็นพระปิดตาครับรายการนี้เป็นเนื้อผงขาวนะครับนะเป็นเนื้อผงขาวสมเด็จนะฮะนี่ฮะ เป็นเนื้อตะกรุดทองคำพี่หมายเลขค้นเบอร์31ครับหมายเลขค้นเบอร์31ครับเป็นตะกรุดทองคำเดี่ยวพี่รายการนี้เปิดอยู่ที่ 1,000 บาทนะ รายการนี้เปิดอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับนี่ฮะ นะฮะเข้ามาต่อรองกันได้นิดนึงพี่นะฮะนิดนึงครับนี่ฮะ 1,000 บาทนะพี่นะตะกรุดทองคำเดี่ยวนะครับเป็นรายการบนสุดนะครับของรุ่นปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะครับนะมาดูต่อรายการที่2ครับรายการที่2เป็นเนื้อก้นครกพี่ตะกรุดทองคำนะครับนะวันนี้ตะกรุดทองคำมา3องค์นะฮะเลขโค้ดเบอร์14ครับนะ ไอ้18พี่นะ14 18นะพี่นะนั่น14ครับพี่เนี่ยฮะรายการนี้ 1,000 บาทนะครับนั้นเนื้อก้นครกนะครับพี่นะฮะรุ่นหนึ่งนะครับ มาลุยกันต่อครับพี่ชายครับรายการที่3ครับรายการนี้ก็เป็นเนื้อก้นครกนะฮะอีก1องค์ครับนี่ฮะเลขโค้ดเบอร์43ครับ เลขโค้ดเบอร์43นะครับนะตะกรุดทองคำพี่นะฮะตะกรุดทองคำเดี่ยวพี่รายการเนื้อบนสุดนะครับนะฮะชุดเนื้อรายการเนื้อบนสุดนะครับ 1,000 บาทนะครับถ้าสนใจเข้ามาต่อรองกันได้นิดนึงพี่นะครับนี่ฮะ องค์นี้สวยๆพี่นะครับนูนๆสวยครับนะรุ่นแรกพี่นะฮะตันนะฮะสบายใจได้นะครับนะรุ่นหนึ่งนะครับ นะฮะเก็บตอนนี้ได้รีบเก็บพี่นะครับนะก็รุ่นที่ผ่านมาก็ได้เห็นแล้วพี่นะของวัดโพธิ์ศรีอาจนะครับนะก็หลายรุ่นนะของหลวงปู่พี่นะครับ อย่างเสมาสมปรารถนาตอนนี้ก็ไปหลายหมื่นแล้วพี่นะครับนะที่ออกวัดโพธิ์ศรีอาจนะครับและหลายรุ่นนะพี่นะรุ่นดังๆที่ออกวัดโพธิ์ศรีอาจเยอะนะครับนี่ฮะต่อมารายการที่4ครับรายการนี้800 บาทนะครับ รายการนี้800 บาทครับ นี่ฮะรายการนี้800 บาทนะครับ นี่ฮะ อ๋อนี่กระดาษติดเดี๋ยวผมเอาให้ฮะ รายการนี้800 บาทนะครับพี่ชายนะฮะ นี่ฮะเอาให้แล้วนี่ฮะ นี่ฮะเลขค้นเบอร์115พี่นะรายการสะพายติดจีวรหลวงปู่นะฮะนี่ฮะ รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่800 บาทนะครับราคาเดิมพี่ชายราคาเดิมครับเป็นเนื้อเขียวมรกตครับนะฮะเป็นเนื้อเขียวมรกตนะพี่นะรายการที่4นะครับ ต่อมาเป็นการที่5ครับเป็นเนื้อว่านเกสรนะครับนี่ครับติดจีวรหลวงปู่เหมือนกันครับรายการนี้800 บาทนะครับเป็นรายการเซอร์ไพรส์พี่ไม่ได้มีทุกองค์นะพี่ชายนะฮะไม่ได้มีทุกองค์นะครับเปิดมา300 องค์จะได้สักองค์หนึ่งนะฮะนี่ฮะ รายการนี้ไปปิดต่อมาให้พี่นะครับนะ สวยๆพี่นะครับนะว่านเกสรนะครับนะรายการนี้เนื้อว่านเกสรน้ำมันครับรายการนี้เลขค้นเบอร์148นะครับเลขค้นเบอร์148พี่รายการนี้800 บาทนะครับ800 บาทนะครับพี่ชายนะฮะรายการที่5รายการที่6ครับมาลุยต่อครับนะรายการนี้เป็นว่านนะฮะเนื้อพุทธคุณนะครับนะเนื้อพุทธคุณพี่นะครับ นี่ฮะ นะฮะที่สวยเลยครับนะเลขค้นเบอร์46พี่ เลขค้นเบอร์46นะครับนะพี่รายการนี้นะครับ นี่ฮะเนื้อพุทธคุณนะครับนี่ แข้งท้องฝาบาทพี่กำไรเงินแท้นะครับแข้งท้องฝาบาทกำไรเงินแท้ครับเลขค้นเบอร์46พี่รายการนี้เปิดอยู่ที่แบ่งปันพี่น้องที่700 บาทนะครับรายการนี้เปิดแบ่งปันพี่น้องที่700 บาทนะครับ นะลุยกันต่อครับพี่ชายรายการที่7ครับรายการที่7นะครับนะเป็นเนื้อเขียวมรกตครับกำไรเงินแข้งท้องฝาบาทพี่เลขค้นเบอร์25ครับเลขค้นเบอร์25พี่นะถูกใจเข้ามาต่อรองกันได้นะครับ มาลุยกันต่อครับพี่ชายครับรายการต่อไปครับรายการที่8ครับน้ำเนื้อก้นครกครับ แข้งท้องฝาบาทกำไรเงินแท้พี่แข้งทองฝาบาทกำไรเงินแท้พี่เลขค้นเบอร์106ครับ เลขค้นเบอร์106พี่นะฮะรายการนี้สวยเลยพี่ชายนะครับรายการนี้สวยเลยนะครับนะ รายการนี้แบ่งปันพี่น้องไปครับ700 บาทเท่ากันพี่ชายฮะสามมีสามเนื้อครับนะ ต่อมาครับเป็นรายการนี้ครับเป็นรายการเนื้อ เขียวมรกตนะฮะทำผิวโบราณพี่เนื้อเขียวมรกตทำผิวโบราณพี่เลขค้นเบอร์142ครับเลขค้นเบอร์142พี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่300 บาทพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่300 บาทนะครับ มาดูต่อครับเนื้ออิฐลงรักครับนะรายการนี้เป็นเนื้ออิฐลงรักนะครับนะเลขโค้ดเบอร์44ครับเลขโค้ดเบอร์44พี่นะครับนี่ฮะสวยๆพี่นะฮะเงาเงาเลื่อมๆเลยพี่เนื้ออิฐลงรักนะครับนะรายการนี้นะฮะรายการที่10แบ่งปันพี่น้องที่300 บาทนะครับแบ่งปันพี่น้องที่300 บาทจะส่งฟรีพี่ มาดูต่อวิชารายการที่11ครับรายการนี้เป็นเนื้อผงธูปกวนอูครับเป็นเนื้อผงธูปกวนอูนะครับเลขโค้ดเบอร์14ครับเลขโค้ดเบอร์14พี่รายการนี้350 บาทจะ300 บาทจะส่งฟรีครับรายการนี้300 บาทจะส่งฟรีครับพี่ชาย มาดูต่อพี่รายการที่12ครับรายการที่12เป็นเนื้อพุทธคุณนะครับนะพุทธคุณทำผิวโบราณครับ เนื้อพุทธคุณทำผิวโบราณนะครับนี่ฮะเลขคนเบอร์71ครับเลขคนเบอร์71ครับเนื้อพุทธคุณทำผิวโบราณครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้อง300 บาทนะครับจัดส่งฟรีครับ มาดูกันต่อครับพี่ชายรายการที่13ครับเป็นเนื้อพระผงขาวสมเด็จครับเลขคนเบอร์64นะครับเลขคนเบอร์64พี่รายการนี้แบ่งปัน300 บาทนะครับจัดส่งฟรีพี่ชาย300 บาทจัดส่งฟรีนะครับนะฮะรายการที่13นะครับพี่นะฮะ ต่อมารายการที่14ครับเป็นเนื้อว่านเกสรนะครับเป็นเนื้อว่านเกสรน้ำมันครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่300 บาทนะครับเลขคนเบอร์49ครับเลขคนเบอร์49พี่นะฮะจะสวยอย่างนี้เลยครับนะฮะจะสวยแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ แบ่งปันพี่น้องนะครับ300 บาทจะส่งฟรีพี่เลขโค้ด49นะครับเนื้อว่านเกสรรายการที่14ครับรายการที่4นะครับต่อมาครับรายการที่15ครับเป็นเนื้อเขียวมรกตทำผิวโบราณครับเป็นเนื้อเขียวมรกตนะฮะทำผิวโบราณพี่เลขโค้ดเบอร์34ครับเลขโค้ดเบอร์34นะครับนี่ฮะ นี่ครับคุณเบอร์34พี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่300 บาทจัดส่งฟรีนะครับรายการนี้กับรายการที่15แบ่งปันพี่น้อง300 บาทจัดส่งฟรีนะครับพี่ชายนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับรายการต่อไปพี่รายการที่16ครับ รายการที่16ครับมาเป็นพระผงขาวสมเด็จนะครับปิดแผ่นทองใหญ่นะครับเลขคนเบอร์89ครับปิดแผ่นทองคำแท้ใบใหญ่พี่เลขคนเบอร์89รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่400 บาทนะครับแบ่งปันพี่น้องที่400 บาทจัดส่งฟรีนะครับพี่ชายนะฮะ ต่อมาครับรายการต่อไปครับนะรายการที่17ครับรายการที่17เนื้อผงพุทธคุณครับปิดแผ่นทองคำแท้ใบใหญ่ครับเลขขนเบอร์97ครับเลขขนเบอร์97นะครับน่าจะมีแผ่นเล็กกับแผ่นใหญ่นะพี่นะปิดทองคำพี่นะครับรายการนี้400 บาทนะฮะรายการนี้400 บาทนะพี่นะรายการที่17นะครับเลขขนเบอร์97 400 บาทจะส่งฟรีครับพี่ชาย แต่ถ้ายกคู่องค์ไหนครับพี่นะมาบอกผมได้ครับเดี๋ยวมาลดให้นะครับนะมาดูกันต่อพี่ชายรายการที่18นะครับรายการที่18ครับเป็นเนื้อพระผงนะผงธูปนะครับผงธูปกวนอูนะครับปิดแผ่นทองคำแท้ใบใหญ่พี่นะฮะหน้าคมๆชัดๆอย่างนี้พี่นี่ฮะให้ดูรายละเอียดนะครับนะเลขคนเบอร์49นี่ครับพี่ดูแววตาดูนิ้วครบครับไม่มีรูไม่มีพุนครับรายการนี้จะสวยครับนะด้านหลังด้านยันด้านหลังนี้บอกเลยโอ้โหสวยงามพี่นะฮะยันด้านหลังสวยงามครับเลขคนเบอร์49พี่รายการนี้แบ่งปันที่400 บาทนะครับพี่รายการที่18นะครับ ต่อมาครับรายการที่19นะครับเป็นเนื้อพระผงใบลานนะครับนะรายการนี้คลาสสิกมวลสารแน่นครับนะปิดแผ่นทองคำใบใหญ่แผ่นแท้ทองคำแท้ใบใหญ่ครับนะฮะด้านหลังอักขระคมชัดยันไม่มีแตกไม่มีนูนครับรายการนี้สวยๆความคลาสสิกครับเลขคนเบอร์132พี่เลขคนเบอร์132พี่ดูชอบดูถูกใจปิดเข้ามาได้ขอรู้ภาพเพิ่มเติมได้ที่ ID Line และเบอร์โทรครับนะฮะนี่ฮะ ความสวยความงูความชัดเจนพี่นะครับรายการนี้ชัดเจนครับนี่ฮะเลขคนเบอร์132ครับเลขคนเบอร์132พี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องไปครับนะ400 บาทนะครับรายการที่19ครับ ต่อมาครับการ20ครับเป็นเนื้อพระผงเทียนชัยครับนะพระผงเทียนชัยดูเทียนพี่นะฮะเทียนอุ่นอุ่นอุ่นเลยครับนะตรงนี้ครับนะปิดแผ่นทองคำแท้เนื้อเทียนชัยพี่เลขค้นเบอร์65ครับเลขค้นเบอร์65นะเทียนชัยพี่น้องถามมาว่าคืออะไรนะฮะเทียนชัยคือนะฮะเป็นเทียนที่ จุดก่อนผู้เรื่องพุทธาภิเษกและหรือดับก่อนหลังพุทธาภิเษกเสร็จนะครับนี่คือเทียนชัยคือจุดนำฤกษ์นะครับนะของประธานพิธีอย่างเช่นทางปู่ศิลาเสกก็คือปู่ศิลาครับเป็นคนจุดเทียนชัยนะครับนะเป็นประธานนะครับเนี่ยฮะ และเขาก็เอามวลสารนี้มาทำนะพี่นี่ฮะเนื้อเทียนชัยพี่รายการนี้น่าเก็บน่าสะสมพี่เลขค้นเบอร์65พี่รายการนี้เปิดที่400 บาทจะส่งฟรีครับพี่ชาย มาลุยกันต่อครับพี่ชายมาลุยกันต่อครับรายการต่อไปครับรายการที่21ครับรายการ21ครับเป็นเนื้อพระผงเทียนชัยนะครับนี่ฮะเป็นเนื้อพระผงเทียนชัยนะมีรอยคราบเทียนจะสวยพี่มวลสารชัดเจนคมงี้เป็นเนื้อตะกรุดเงินทองหน้าครับเป็นเนื้อตะกรุดเงินทองหน้าครับหายากๆพี่เลขค้นเบอร์103เลขค้นเบอร์13ครับเงินเงินทองหน้าครับนะรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่700 บาทเหมือนเดิมครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่700 บาทเหมือนเดิมครับนั้นรายการที่21ครับ มาดูกันต่อครับรายการที่22ครับรายการที่2เป็นเนื้อเขียวมรกตนะครับนะเป็นตะกรุดเงินทองหน้าครับเป็นตะกรุดเงินทองหน้าครับมาแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยครับเนื้อเขียวมรกตสวยๆคมๆแบบนี้พี่ด้านหลังอักขระชัดเจนครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่700 บาทครับ700 บาทนี่ราคาเดิมนะครับพี่ชายนะฮะไม่มีขึ้นไม่มีลงครับนะพอมาแบ่งปันพี่น้องราคาเดิมครับมาดูกันต่อครับเป็นเนื้อพระผงพุทธคุณครับเป็นเนื้อพระผงพุทธคุณครับเป็นเลขตะกรุดเลข code number 90ครับตะกรุดเงินทองหน้าพี่นะตะกรุดเงินทองหน้าพี่นะครับนี่สวยๆเลยครับตะกรุดสามกษัตริย์นะฮะเลข code number 90ด้านหลังยันคมชัดแจ๋วครับเนี่ยฮะ รายการนี้แบ่งปันน้อย700 บาทนะครับนะรายการที่23ครับ มาดูกันต่อวิชารายการที่24ครับรายการ24ครับเป็นเนื้อพระผงพุทธคุณครับเนี่ยฮะเนื้อพระผงพุทธคุณพี่ตะกรุดเงินแท้ครับตะกรุดเงินแท้ด้านหลังโรยเพชรหน้าทางครับด้านหลังโรยเพชรหน้าทางพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่500 บาทครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่500 บาทครับ มาดูกันต่อครับพี่ชายมาดูกันต่อนะครับพี่ชายนะฮะรายการนี้เป็นเนื้อพระผงขาวสมเด็จครับเป็นเนื้อพระผงขาวสมเด็จด้านหลังโรยเพชรหน้าทางด้านหลังโรยเพชรหน้าทางเป็นตะกรุดเงินเดี่ยวพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่500 บาทครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่500 บาทครับนะฮะแล้วดูกันต่อพี่ชายครับรายการที่26ครับ มาดูต่อครับรายการ26ครับรายการ26เป็นเนื้อพระผงพุทธคุณครับเป็นเนื้อพระผงพุทธคุณครับนะตะกรุดเงิน3แท้ตะกรุดเงินแท้3ดอกครับตะกรุดเงินแท้3ดอกครับรายการนี้เนื้อผงพุทธคุณครับราคาเท่ากันพี่ราคาเท่ากัน700 บาทครับ700 บาทถ้าใครยกคู่องค์ละ700 บาทนะครับที่เป็นตะกรุดเงิน3ดอกนะฮะและตะกรุดเงินทองหน้า3ดอกครับยกคู่นี้ผมแบ่งปันพี่น้องไปแค่ 1,100 บาทครับ มาดูกันต่อครับพี่ชายมาดูกันต่อครับรายการต่อไปครับนะรายการที่27ครับรายการที่27ครับเป็นเนื้อผงเกิ้ลคกครับตะกรุดเงินแท้3ดอกครับตะกรุดเงินแท้3ดอกเลขค้นเบอร์33เลขค้นเบอร์33เลขเบิ้ลสวยอย่างนี้พี่เลขเบิ้ลสวยอย่างนี้พี่รายการนี้เปิดแบ่งปันพี่น้องที่700บาทยกคู่นะ3ดอกรายการผมเปิดแบ่งปันแค่ 1,100 บาทครับ มาดูกันต่อครับเนื้อพระผงขาวสมเด็จครับเนื้อพระผงขาวสมเด็จพี่เลขค้นเบอร์42เลขค้นเบอร์42พระผงขาวสมเด็จรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่700บาทตะกรุดเงิน3ดอกเบิ้ลกันเลยนะครับ มาดูกันต่อครับวิชารายการที่29ครับรายการ29เป็นเนื้อพระอิฐลงรักนะครับเนื้ออิฐลงรักครับนันตะกรุดเงินแท้3ดอกครับเลขค้นเบอร์69พี่เลขค้นเบอร์69พี่สวยอย่างนี้ครับมีรอยกระเทาะไม่ใช่รอยกระเทาะนะครับเป็นคลิปผงติดนิดหนึ่งครับรายการนี้ปัดออกเรียบร้อยแล้วนะครับนะรายการนี้แบ่งปันพี่น้องครับนะ700บาทเหมือนเดิมพี่รายการนี้แบ่งปัน700บาทเหมือนเดิมถ้ายกคู่ที่องค์ละ700บาทด้วยกันนะผมขอแบ่งปันพี่น้องที่ 1,100 บาทครับ มาดูต่อพี่ชายครับรายการสุดท้ายท้ายสุดครับรายการสุดท้ายท้ายสุดครับเป็นเนื้อพระผงเทียนชัยครับติดตะกรุดเงิน3ดอกครับติดตะกรุดเงิน3ดอกครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องไปที่700บาทครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้อง700บาทพี่เลขคนเบอร์47ครับเลขคนเบอร์47ครับจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางพี่สบายใจได้ครับรุ่น1รุ่นแรกเล่นกันยาวๆพี่รุ่น1รุ่นแรกเล่นกันยาวๆครับพี่นะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องเหมือนเดิมครับ700บาทนะครับจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับยกคู่นะ3ดอกด้วยกันพี่ผมเปิดแบ่งปันพี่น้อง 1,100 บาทนะครับจากวันนี้ครับชอบสนใจรายการไหน EP ไหนสามารถติดต่อน้องเข้ามาได้เลยที่ ID Line และเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะตอนแรกนะครับในวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพี่ขอบคุณมากๆครับ